เป็น ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารเป็นบาร์นะคะเนาะ หิมะตกคักแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ ก็จะย่าง เมื่อกี้ยังบ่ทันได้ตกเลยค่ะ ตอนนี้ลงละลงคักแล้วค่ะ พอแต่ตีลงจากรถปุ๊บหิมะตกปั๊บ ยามค่ำคืนเนาะค่ะเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะ เฮาย่างไป อาจจะสั่นแหน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าตีฟ้าวย่างค่ะเพราะหิมะมันลงแล้วค่ะ ย่างไปสุดถนนนะคะ <laughs> มาเด้อค่ะผู้ใดอยากมาย่างนำกันเนาะค่ะเนาะบ่เด้อล่ะค่ะหิมะ หิมะลงหลายแล้วค่ะ กะ ตอนนี้ก็เบิ่งทางร้านเพิ่นหิมะเข้าเต็มอยู่ค่ะ สไตล์ทางนี้ก็คล้ายๆเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ คล้ายๆแถวบาร์บ้านเราเนาะค่ะ บ่มีผู้คนค่ะแต่ว่าหิมะมันลงคัก ช่วงนี้ พายุหิมะเข้า2มื้อ3มื้อแล้วค่ะ เนาะ ไปสิพาย่างลุยหิมะกันค่ะ <laughs> เก็บเอา บรรยากาศยามค่ำๆมาฝากกันเนาะค่ะเนาะ ย่างไปนำกันค่ะเรา ลุยหิมะลุยหิมะพ่อใหญ่จอดอยู่ไสน้อนี่ค่ะรถเดี๋ยวหาพ่อใหญ่ก่อนแป๊บหนึ่ง เราจะจอดถ่ายแถวนี้ค่ะแต่ว่าแต่มันเห็นลาวอยู่ เดี๋ยวเด้อค่ะติขอเบิ่งพ่อใหญ่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ติก็เดินหาพ่อใหญ่อยู่ค่ะแต่ว่าบ่เห็นเลาเลยไปไสบุค่ะ เดี๋ยว ติคงยืนแถวนี้เนาะค่ะเนาะ สิถ่ายเลาอยู่แถวนี้ค่ะเดี๋ยวเบิ่งให้บรรยากาศ เดี๋ยวติขอตัวโทรหาเลาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ย้านเลาบ่เห็น ได้เห็นพ่อใหญ่กับเด็กน้อยแล้วเนาะค่ะยืนท่า <laughs> พ่อใหญ่กับไอ้ตัวน้อยยืนท่าตรงหน้าร้านเนี่ยค่ะตรงไฟ โอ้ยติก็ย่างเข้าไปแบบว่าสุดซอยเนาะค่ะ แต่ว่าเลาเอารถมาจอดไว้แล้วก็ย่างมานี่เนาะค่ะ ไปหาเลากัน โอ้ หนาวค่ะพี่น้อง ฮัลโหล ฮัลโหล โค ปะ ค่ะพี่น้อง ติ๊กก็พาพี่น้องมาเบิ่งหม่องเขาเจ้าเล่นสกีเนาะค่ะ ที่แข่งกันอยู่ในโทรทัศน์ อีกประมาณ 2 อาทิตย์เขาเจ้าจะมาแข่งหม่องนี้เนาะค่ะเนาะ หม่องเขาเจ้าแข่งสกีกันนะคะ เขาเจ้าก็จะขึ้นไปข้างบนเนาะค่ะ ขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วก็อันนั้นสกีลงมาข้างล่างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มีคนมานะคะ มีคนมาเล่นสกีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เขาเจ้ากำลังขึ้นไปเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนก สิพาไปเบิ่งนกเป็ดค่ะ มืดเนาะค่ะ เพราะว่าอันนั้น ตอนนี้มัน 6 โมง ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ นกเป็ด นกเป็ดบ่หนาวเนาะ เพิ่น จุบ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 อยู่ นกเป็ดค่ะ นกเป็ด สถานที่เขาเจ้าอันนั้น เพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะ จัมป์สกีเนาะค่ะเนาะ จัมป์สกีค่ะ จัมป์สกีลงมาข้างล่างนี่ค่ะ ตอนนี้เขากำลังฝึกกันเนาะค่ะ กำลังฝึกเล่น เพราะอีก 2 อาทิตย์เขาเจ้าก็จะแข่งกันล่ะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนนี้ หิมะก็ตกค่ะ ทั้งหิมะทั้งฝนค่ะ ก็สิเอาถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งรอบๆ เนาะค่ะ พ่อใหญ่ยืนถ่า <laughs> พ่อใหญ่ยืนถ่า มื้อนี้ลมคักค่ะ ลมแล้วก็อากาศบ่ดีเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดหยังนะคะ เขาเจ้าเตรียมสถานที่นะคะ เตรียมสถานที่ ตรงนี่ค่ะ ตรงหม่องนี้เนาะ เขาเจ้าเอาไว้ให้คนแบบเดิน เป็นบันไดเดินขึ้นไปนะคะ โอ้ กว้างขวางอยู่ค่ะเนาะค่ะ ตอนที่ติ๊กไปกินข้าวนะคะ แนมลงมาก็เห็นนะคะ เห็นเนี่ยค่ะ ไฟตรงนี้แหละ ไปหาพ่อใหญ่กันค่ะ เจ้า อันนี้ก็เป็นร้านอาหารเนาะค่ะ มืดค่ะ มืดพี่น้องเอ้ย ไปก่อนค่ะ หม่องนี้จอดรถ เขาบ่ให้จอดรถอันนั้น หม่องนี้จอดรถเสียตังค์ค่ะเนาะ จะบ่เสียตังค่ะ เราก็จะบ่เสียตังค์ เราก็จะกลับนะคะเนาะ เราจะบ่อยู่ดนค่ะ เออ พี่น้อง หนาวค่ะ หนาวตอนนี้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ พามาเบิ่งแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็จะกลับแล้วค่ะ กลับไปโรงแรมนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ